ใครที่กินคอลลาเจนเหม็นคาวอยู่ ฝืนทนกินไม่ไหวแล้วนะคะ โยนทิ้งไปได้เลย รู้นะว่าคอลลาเจนมีประโยชน์อ่ะ ช่วยทั้งเรื่องผิว ผม เล็บ กระดูกข้อเข่าคือได้ครบหมด แต่ถ้ามันไม่อร่อยเราก็ไม่อยากฝืนกินถูกไหมก่อนเตยก็เป็นนะคะ แต่ตอนนี้ไม่เป็นแล้ว พอได้คอลลาเจนตัวนี้เลย ตัวนี้นะคะเป็นคอลลาเจนที่อร่อยที่สุดเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะน้องนะคะ เป็นยากุรุโตะคอลลาเจนนะคะ ตัวนี้นะคะ ไม่เหม็นคาวนะคะ ไม่มีน้ำตาลไม่มีแป้งเลยนะคะ love สุดเลยค่ะ แล้วตัวนี้นะคะเขาละลายน้ำเร็วมากๆดูสิ คนแป๊บเดียวนะคะ ก็คือละลายกินได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นรสชาตินมเปรี้ยวของยาคูนะคะ ที่หลายๆคนเนี่ยคุ้นเคยกันตั้งแต่เด็กแล้วนะคะ ต้องเป็นคอลลาเจนแท้จากญี่ปุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะ มีปริมาณคอลลาเจนไตรเปปไทด์ถึง แปดหมื่น มิลลิกรัมเลยทุกคน พร้อมกับวิตามินนะคะ กว่าอีกสิบชนิดนะคะ เป็นสูตรที่ฟื้นฟูผิวแบบเร่งด่วนจริงๆค่ะอยากผิวดีผิวใสนะคะ สิวฝ้ากระรอยดำริ้วรอยหาย ผิวเนียนเด้งอิ่มน้ำฉ่ำฟูก็ต้องกินคอลลาเจนตัวนี้เลยค่ะ